ใครที่เบื่อการค้นหาใน Google นะครับผมอยากมาลองค้นหาใน ChatGPT ดูบ้างนะครับทำยังไงนะครับผมสามารถคลิกตรงนี้ให้เป็นการค้นหาแล้วก็ลิงก์ไปที่เว็บไซต์ต่างๆได้นะครับแล้วก็ยังยกตัวอย่างของเว็บนั้นมาให้อ่านด้วยนะครับผม ทำง่ายๆเลยนะครับพิมพ์แค่ สัญลักษณ์เดียวนะครับ สามารถทำได้ยังไงบ้างเดี๋ยวรายละเอียดเราไปดูในคลิปเลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ หลายคนเวลาที่จะหาข้อมูลนะครับเราก็จะหาจาก Google กันใช่ไหมครับพิมพ์อะไรอ่ะ เดี๋ยวก็ ผมจะลอง search ปัญหาคอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับมันก็จะขึ้นเด้งๆมาเยอะเลยนะครับผมบางทีแล้วก็เราไม่รู้ว่าจะคือจะเอาอะไรมาเป็นข้อมูลหรือว่าเราไม่มีไอเดียในการทำงานนะครับผม เราจะใช้ ChatGPT ช่วยในการหาข้อมูลนะครับมันไม่ใช่เป็นแค่ถามตอบแล้วนะครับแต่สามารถให้หาข้อมูลให้แล้วก็เพิ่มแนบลิงก์มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลองเข้ากันนะครับผม นี่ผมจะเข้า ChatGPT นะครับ อันนี้เป็นตัวฟรีนะครับไม่ใช่ตัวที่เสียเงินนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนแรกมีขั้นตอนเดียวเลยครับก็คือให้พิมพ์เครื่องหมาย slash นะครับหรือว่าเครื่องหมายทับนะครับตรง ถ้าคีย์บอร์ดทั่วไปก็จะน่าจะเหนือเลขแปดนะครับผม แล้วก็สามารถอันนี้ใช้ ดอ อี ได้นะครับในการสร้างรูปนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ในการค้นหาเว็บไซต์นะครับพอกดปุ๊บมันก็จะเป็นคำว่าค้นหาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ keyword เดิมในการ ค้นหาแล้วกันนะครับ ปัญหา คอมพิวเตอร์ ที่คนพบบ่อย อ่านี่ครับผมผมจะใช้เป็นแนวอย่างนี้เพื่อในการทำงานนะฮะข้อมูลในการทำงานนะครับผมกด enter ไปครับ คือเขาจะเจอเว็บไซต์เลยนะครับหลังจากที่กดเนี่ย เราก็จะยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นอันแรกเครื่องทำงานช้าปัญหาเกิดจากหน่วยความจำแรมไม่เพียงพอนะครับก็อธิบายมาคร่าวๆนะครับเราสามารถคลิกตรงนี้ก็ไปลิงก์ลิงก์ไปที่เว็บไซต์ได้นะครับผม อ่าเนี่ยสี่สี่เว็บไซต์ตัวอย่างเขาต้องยกตัวอย่างให้นะครับผมเครื่องค้างหรือ restart เองนะครับผมแล้วก็อธิบายข้อมูลมาคร่าวๆนะครับก็สามารถกดตรงนี้ เพื่อดิกอ่าเด้งไปเว็บเขาได้ครับอ่าเช่นรวมสิบปัญหาคอมที่พบบ่อยของ Extreme ไอ ที นะครับผมอันนี้ก็ช่องของเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเราสามารถ adapt ในการค้นหาข้อมูลได้นะครับถ้าเราใช้ประโยชน์เดียวกันเดี๋ยวผมลองไปหาในคอมพิวเตอร์นะครับ ใน Google นะครับผม ก็จะเด้งมาเยอะเลยนะครับ เราต้องมานั่งอ่านมันบางทีเราต้องเข้าไปนั่งดูเว็บของเขานะครับ เราไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไรบ้างนะครับเราก็ต้องไปดูรายละเอียดก่อน คอมพิวเตอร์มีเสียงร้องอ่ะเราอาจจะแบบอ่านแค่คร่าวๆเราก็จะไม่ค่อยเข้าใจนะครับผม ถ้าดูในในแชทของ จี พี ที เลยเนี่ยก็จะเด้งมา ประมาณนึงรายละเอียดเรื่องความช้าแล้วก็ยกตัวอย่างให้ดูพร้อมเพิ่มเนื้อหามาให้นิดนึงนะครับ เราสามารถอ่านเข้าใจได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากเด้งเข้าไปอ่านเพิ่มเติมอ่ะผมลองคลิกเข้าไปดู อ่าก็จะเด้งเว็บไซต์เขาไปเข้าไปเลยนะครับ เราก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้ ChatGPT ในการช่วยการทำงานนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่หาข้อมูลอยู่นะครับ เพราะทุกวันนี้เวลาที่ผม จะ หาคลิปมาลงในช่อง YouTube ของผมเองเนี่ยผมก็ใช้วิธีประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ใช้ ChatGPT ตัวฟรีนี่แหละครับ แล้วก็ค่อยแตกย่อย เพื่อไปหาข้อมูลในอื่นอย่างอื่นต่อนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ